มาแรงสุดๆกับผลิตภัณฑ์ เอส พี เซเว่น เอส พี เซเว่น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง เอส พี เซเว่น สุขภาพดีกับ เอสพีเซเว่น
เอสพีเซเว่น
กลับมาในช่วงนี้สุขภาพดีกับ เอส พี เซเว่น ครับ เรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกได้ว่ามาแรงมากๆในขณะนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ชั้นนำที่มีคุณภาพ เรายังอยู่กับพี่จิ๊กนวรัตน์ยุคตนันท์ครับ พี่จิ๊กครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แหมสาวสวยของเรานะครับ ยังพูดคุยกันอยู่เหมือนเดิมวันนี้ นอกเหนือจากเราจะคุยกันแล้ว
ค่ะ
เรายังมีกรณีตัวอย่างอีกหนึ่งกรณีมาฝากด้วย
ค่ะแขกผู้มีเกียรติ
ใช่แล้วครับ
วันนี้แขกผู้มีเกียรตินี่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้ผลยังไง
ครับ ครับ
รู้จักได้ยังไง บอกกล่าวยังไงมาเล่าสู่ให้เราฟังค่ะ
อ่า แนะนำก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะแนะนำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะชื่อกาญจนานะคะชื่อแอนค่ะ
ครับ
อ่า คุณแอน
คุณแอนแอนนี่แปลว่ามดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มด
เรียกชื่อเล่นๆก็แล้วกันเนาะ
คุณแอนมดตัวน้อยตัวนิด
ค่ะ ก็ตอนพยายามจะทำให้นิดอยู่ค่ะ
อะไรนี่ก็ตัวเล็กอยู่แล้วนะ
อ่า
อ๋อก็เพราะผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะ
โอ้ รู้จักได้ยังไงถามเลยเนาะ
ครับ
อ๋อเพราะพี่สาวอะค่ะเพราะ
เออ
ครับ
พี่สาวเขาคือเขาชอบความสวยความงามแต่
ค่ะ
อ๋อ
ตัวเองไม่ชอบ
โอ
ครับ
แต่ทีนี้พอเดินไปคู่กันเขาก็จะนึกว่าเรา
้
อ่า
เป็นพี่
ครับ
โอ้
โอ้
ย เพราะเรารู้สึกหน้ามีอายุกว่าอ๋อ
แล้วพี่เป็นน้องใช่ เราก็เลยเริ่มเอ๊ะหันมาดูแลตัวเองบ้างดีกว่า
เออครับ
โอ
ไหม
ครับ
้ หันมารักตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้ก็ต้องถามหน่อยว่าปัญหาสุขภาพคืออะไร
ค่ะ
เพราะดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ
อ๋อมีค่ะเพราะว่าเวลาช่วงที่
ใช่
ครับ
มีประจำเดือนนะคะจะชอบปวดหัวแต่คนอื่นเขาจะ
อ่า
อืม
ปวดท้องกัน
ครับ
นี่ปวดหัวแต่พอทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว เอสพี
ครับ
เซเว่น เนี่ยค่ะก็จะหายปวด
ครับ
โอ
หัวค่ะ
้
อืม
ก็คืออาการปวดหัวนี้ก็จะลดน้อยลง
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ไม่ได้เป็นไมเกรนหรืออะไรนะคะคือมันจะเป็นช่วงที่มีอะค่ะ
อืม
ช่วงที่มีประจำเดือน
เวลาปวดนี่
ใช่ค่ะ
อืม
ปวดยาวแค่ไหนครับ ทั้งวัน สองวัน สามวัน เป็นอาทิตย์
อ๋อก็ก็จะเป็นชั่วโมงอะค่ะ
เป็นชั่วโมงชั่วโมง
โอ้เปลี่ยนปวดบ่อยๆ
ค่ะ
ไป
เวียนๆกันไป
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปวดเดี๋ยวหาย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวปวดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วคุณแอนนี่รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยทานมานานหรือยังคะ
อืม
อ๋อตอนนี้ก็หมดไปกล่องหนึ่งแล้วอะค่ะ
ไปกล่อง
อ๋อ แต่ว่า
ค่ะ
หนึ่ง
เพิ่งเริ่มเหมือนกันเนาะ
ค่ะแต่
ครับ
อ๋อ
แต่ก็มีความรู้สึกว่าหน้าท้องก็ลดลงแล้วก็สีผิวก็เริ่มสม่ำเสมอตรง
อ๋อ
นั่นก็จะบอกว่ามีปัญหาเรื่องของสีผิว
นี้
สี
ด้วย
ใช่ค่ะ
ผิวอ่า
สุขภาพผิวนี่เป็นยังไง แห้งหรือว่าคล้ำ
แห้งค่ะแล้วก็ก้านค่ะ
แห้งกร้าน
อืมแห้งกร้าน
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็น
คือผิวไม่สดใส
ต้องทานน้ำเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ผิวไม่สดใส
ค่ะ
แล้วทีนี้คุณแอนเนี่ยพอทานเข้าไปรู้สึกว่าร่างกายของเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ๆค่ะ ค่ะ
อ๋อที่รู้สึกเลยคือทานก่อนนอนเนี่ยค่ะสองเม็ดแล้วพอตอนเช้ามานี่จะรู้สึกว่าตัวเองสดชื่นมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อื
อืมจะเฟรช
ค่ะ
ม
ซึ่งผิดกับเมื่อก่อนอย่างนี้อืม
ใช่ค่ะค่ะ
คือเมื่อก่อนนี่ตื่นขึ้นมาสลึมสลือไม่ค่อยอยากจะลุก
ไม่
ใช่
อย่างเงี้ย
อยากจะลุกจากที่นอน
<laughs> ใช่ค่ะ
อยากนอนต่อใช่ไหม
<laughs> เออ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้พอได้เวลาปุ๊บอ่ะเราต้องรีบแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วมัน
นี่นะ เราต้องรีบแล้ว
รู้สึกกระปรี้กระเปร่า
ใช่ค่ะ
แม้ถ้าถามถึงอายุไม่แน่ใจว่าเขาจะอยากตอบเราหรือเปล่าพี่จี้
อ๋อไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลข
ตอบได้ไหมครับตอนนี้ตอนตอนตอนนี้
ใช่ค่ะสามสามสิบแปดค่ะ
สามสิบแปดแล้ว
อะไรตกใจว่าน้อยหรือมาก
ค่ะ
ไม่ไม่ผมผมดูเข้าใจว่า
เดี๋ยวเหอะ
น้ำหนัก
ประมาณสัก ยี่สิบแปดหรือประมาณนี้
โอ
โอ้ขอบคุ้ณค่ะ
ดูแลตัวเองดีนะเพราะว่าบางบางบางท่านเนี่ยต้องบอกเลยว่า ใกล้สี่สิบแล้วเนี่ยพี่จิ๊กอย่างพี่จิ๊กนี่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่ายังอยู่ในในเลขสามต้น
อ่า อืม
ไม่เลขสองหรือเปล่าคะ
ก็เลยจะงงๆค่ะ
เลขสองหรือเปล่าคะ
เลขสองต้นต้นอ
ๆสองต้นๆนะครับอืมก็เลยไม่มีปัญหา
ืม ก็เลยจะงงๆค่ะก็เลยงงๆความแก่
เนี่ย ตรงนี้เนี่ยบางท่านพอสูงอายุขึ้นแล้วเริ่มมีปัญหาโดยเฉพาะผู้หญิงเพราะว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูแลมากเป็นพิเศษเลยเนี่ยมีวิธีดูแลตัวเองยังไงครับ
อ๋ออันนี้บอกได้เลยว่าไม่ดูแลเลยค่ะเพราะว่าใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้คือได้
โอ้ทิ้งๆขว้างตัวเองเหรอ
ครับ
ผลลัพธ์มาจากพี่สาวค่ะ
อืม พี่
ครับ
พี่สาวเขา
สาวแนะนำบอกสู่เลยเออ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดเธอไม่ดูแลตัวเองนะทานนี่
คือ ไม่ดูแล
อืม
ไปเลยทีเดียวอยู่
ครับ
โอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้
คือที่ผ่านมาปล่อยปละละเลยมาโดยตลอด
ใช่ค่ะเพราะไม่
ไม่ได้สนใจนะเพราะถ้าทางคุณแอนเนี่ยเหมือนกับลักษณะ
คือ
อ่า
ทอมทอมอาร์ต
อาร์ตอาร์ต
ครับ
อาร์ตเออเซอร์เซอร์ไง
ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอ๋อไม่อะค่ะ
ครับ เคยทานยาบ้างไหม
ยาลดความอ้วนในชีวิตเคยทานไหมคะ
อ๋อคือไม่ไม่ไม่แตะตัวนี้เพราะกลัวมันจะกลัวโยโย่
เออเขาจะไม่รู้ไงเพราะว่า อ่ากดโยโย่
ทีนี้มีปัญหาเรื่องผิวเคยทานยาขาวบ้างไหมอยากจะผิวเนียนสดใสเกลี้ยงเกลาอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะ
อืม
นะครับเคยมีปัญหาตรงนี้บ้างไหม
อ๋อ ก็ก็ยังไม่เคยทานนะคะ
อืม
แต่ตัวนี้เขาบอกว่ามันช่วยได้ก็เลยลองดูแล้วอย่างมัน
พี่สาวบอกเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะมันไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ
ครับ ระหว่างขาวแล้วซีดกับผิวไม่ได้ขาวนักแต่ว่าใสดูดีเอาอะไรครับ
เอาอะไรคะ
เอาแบบใส่ดีกว่า
เอาแบบใส
ขอแบบใส
อื
<laughs> ใช่ค่ะ
มจริงๆแล้วผิวตัวเองก็สวยอยู่แล้วนะสีน้ำผึ้ง
สีน้ำผึ้งอย่างผมนี่ก็
ค่อนค่อนข้างจะเคี่ยวนานหรือเปล่าคะ
อย่างอย่างผมนี่อย่างผมนี่ก็ถือว่าสีเดียวกันนะ
อ่า
อย่างผมเนี่ยก็สีไม่ได้ไม่ได้ขาวผิวพรรณดีอย่าง
อ๋อ
ผึ้งคนเราคนละป่าไง
พี่จิ๊ก ใช่ครับ
มากันคนละป่า
มากันคนละสาย
เพิ่ง เอ้
อ่
พันธุ์ด้วย
ยเพิ่งเพิ่งจะขาว
า
แต่ของพี่จิ๊กนี่เขาดูแลมาดีอยู่แล้วเขาสวยมาตั้งแต่โอ้โหสมัยยังตาอ้อนตาออก
เขาขาวมาแล้วเออ ใช่ค่ะติดตามติดตามผลงานพี่จิ๊กมาตอนสาวๆสามใบเถานี่ชอบมากเลย
อ๋อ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 
ใช่ไหมฮะ
ชมกันเข้าไปแล้ววงเล็บสุดท้ายบอกล้อเล่น
เออ อวยอวยกันอวยกันน่าดู
ใช่ไหมคืออันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะพี่จิ๊กเขาก็ดูแลตัวเองดี
อ่า
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคุณแอนก็ดูแลตัวเองด้วยทีนี้ถามหน่อยว่าใช้ตัวนี้เนี่ยระยะเวลาตอนนี้จาก
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่งทานเพิ่งทานไปกล่องเดียวเอง
วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย กล่องเดียว
กล่องหนึ่ง
ค่ะ
เอง
นี่มันได้กี่เดือนกี่อาทิตย์กี่
ค่ะ ก็ประมาณสิบห้าวันประมาณใช่
วันอะไรคะ สิบห้าวันก็เท่ากับเราก็ต้องควรจะทานเดือนละสองกล่อง
สิบ ห้าวัน
ใช่ค่ะ
ทานยังไงคะคุณคุณแอน
ก็คือก่อนก่อนนอนก็สองเม็ดแค่นี้ก็อย่างอื่นก็เราก็ทานอาหาร
ครับ
อืมแล้วมีมีชีวิตมี
ได้ปกติ
อืม
การเปลี่ยนแปลงยังไงมะ
ครับ
มันคือมีความรู้สึกว่าหน้าท้องมันลดลงไปเยอะเลย
อ่า
ครับ
ค่ะเพราะ
แล้วก็
แล้วเราก็ไม่ต้องคุมอาหารอะไรมาก
อยากทานอะไรทานเลย
ใช่
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในโลกใบนี้นะ
คือเราไม่ต้องกังวล
อืม
อ่า
แล้วครอบครัวล่ะครับตอนนี้ครอบครัวหมายถึงว่า
อ๋อ
เอ่อแฟน
อ๋อไม่อะค่ะยังยังค่ะอ่าอ่
ตอนนี้ยังนะครับ
โสดเขา
บางคนมีปัญ
า
โสด
หานะพี่จิ๊กมีแฟนแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ
อืม ครอบครัว
ครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของเรื่องบนเตียงแต่คนไม่มีก็มีปัญหาอีก
ใช
มีปัญหาทุกคนนะใน่โลกใบนี้
แต่เราก็ค่อยๆแก้ไป
อย่าง อย่างคุณแอนเนี่ยจะบอกยังไม่มีแฟนก็มีปัญหาเห็นไหมเพราะ
อ่า
ใช่ใช
ก็มีปัญหาใช่ไหม
ตัวเองก็มี่ความรู้สึกตัวเองไม่ไม่พอใจในตัวเอง
ใช
ไม่พอใจเพ่ราะว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงหรือว่าไม่พร้อมที่จะมี
ยังยังไม่มีเวลามากกว่าค่ะ
ยังเด็กอยู่ยังไม่ถึงเวล
ยังเด็กอยู
เห็นไหม
า
่
อ่าใช่ต้องนี่พี่พี่
อื ม
เหมือนพี่จิ๊กใช่ไหมครับ
จริงพูดใช่
ยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่ไม่มี
ยังไม่
พี่จิ๊กก็
เวลา
อยากเรียนรู้
นะฮะ
พี่จิ๊กเขาต้องตลอดเวลานะเด็ก
อ่า
เขาดูแลตัวเองตลอดเวลาเพราะ
ตลอดเวลาใช่
ต้องดูแลตัวเอง
ฉะนั้นเนี่ย ผลิตภัณฑ์ เอส พี เซเว่น
ค่ะ
ถ้าจะให้บอกตรงนี้เนี่ยกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากจะบอกอะไร
จะบอกอะไรอืมคุณแอนจะบอกอะไร
ก็จะบอกว่าถ้าเผื่อคนที่ไม่มีเวลานะคะสำหรับการดูแลตัวเองก็ตัวเนี้ยค่ะแค่สองเม็ดก่อนนอนนะคะ
ครับ อืม
อืม
ก็ลองทดลองดูนะคะ
สองเม็ดก่อนนอน
ใช่ค่ะ
อืมเห็นไหม
จะทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนครับ
ก็แล้วแต่เราเนอะ
ก็ ค่ะก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อืม
อยู่ที่ความพอใจเราว่าเออเราก็เราคิดว่าเราทานไปพอสมควรแล้ว
แล้ว ใช่ค่ะ ไอ้สีผิวเราขนาดนี้แล้วดีแล้วอะไร
อ่
ครับ
อย่างนี้
า แล้วก็
ครับ
อะไรก็ว่ากันไป
แต่ถ้าแบบบำรุงภายในด้วย
อืมแล้วตอนนี้เรื่องของราคาเนี่ยมีผลกระทบกับเราไหม
ใช่ค่ะ
ราคาสูงเกินไปหรือเปล่า หรือว่าแหมเราเพิ่งทำงาน
อืม
ก็
เงินเดือนไม่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ
ก็โดยมากที่ตลาดเขาก็ตามท้องตลาดเขาก็อยู่ในราคาช่วงช่วงเนี้ยค่ะ
ครับ
อืมนะครับโปรโมชั่น
ใช่
โปรโมชั่น
อ่า
ใช่ค่ะ
นะอย่างพี่จิ๊กนี่ซื้อทานได้วันละเป็นร้อยเม็ดได้เลย
โปรโมชั่นโอ้ยเนี่ยจะขอเขาฟรีอยู่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเอาขนรถกระบะมาแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ไม่เคยลงทุนน้องไม่เคยลงทุน
ครับ นะก็ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพด้วย
ใช่
นะ ส่วนตัวพี่จิ๊กเองอยากจะพูดถึงสุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องของผิวพรรณหรือว่าบางท่านมีปัญหาอย่างครอบครัวอย่างเงี้ยพี่จิ๊กอยากจะแนะนำเขาว่ายังไง
ใช่ คือสำหรับพี่นะพี่ก็อยากจะบอกแนะนำเลยนะใครมีปัญหาอะไรก็เนี่ยแหละค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่วิ่งอยู่ตรงนี้ข้างหน้า จดไปเลย ถามไปเลยนะ คุณมีปัญหาแม้กระทั่ง เอ่อ อาจจะแบบอยากจะสวยยังไง อาจจะอะไรไง กริ้งเลยที่นี่ให้คำตอบ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ครับ
ใช่ไหม
ให้คำตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยและ
อืม ไม่มีวันหยุดราชการ
อ่า โทรมาปรึกษาเรื่องของครอบครัวก็ได้นะ
อ่า เรื่องความสวยความงามความหล่อความไม่หล่อเกิดมาทำไมในโลกใบนี้จะอยู่ได้ยังไงต่อไปจะทำยังไงให้รวย จะทำไงให้สวยที่นี่เลยค่ะ
ผมว่าเจอปัญหานี้แน่
ตุ๊ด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 นี่ค่ะ
อยากจะสวยเหมือนจิ๊กนวรัตน์จะต้องทำยังไงบ้าง
อยากจะเท่เหมือนน้องเน
เออ
อยากจะเป็นสาวเอ่อสาวฮาร์ดร็อกแบบคุณแอนนี่ติดต่อได้เลยนะคะ
พัน
ครับ
หรืออยากจะรวยแบบเจ้าของก็กริ้งมานี่เลย
นี่บอกว่าเป็นสาวฮาร์ดร็อกตรงนี้เนี่ยปกติแล้วเป็นคนที่ชอบฟังเพลงชอบมีความสุขในชีวิตอยู่แล้วไหม
อืม สาวฮาร์ดร็อก ดูรู้ค่ะ
อ๋อแต่แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะคะบุคลิกแบบนี้ใช่ค่ะ
ไม่เลย
อืม
ชอบนั่งสมาธิมากกว่า
อืม
โอ
อ๋อ อันนี้ก็ช่วย้ได้นะฮะ
อ่า
ใช่ค่ะมามาจากภายใน
แต่ก็ยังมีรักสวยอยู่นะ
สวยจากภายในเห็นไหม
มานอนใช่ค่ะ
สวยจากภายใน
เพราะคนเราสวยจากภายนอกข้างในขมขื่นนี่ก็ไม่ไหวนะ
<laughs> แล้วพี่จิ๊กล่ะครับ
ต้องทั้งนอกข้างในโอ้ยนอกข้างในสิยะ
ข้างใน ข้างในขมขื่นไหมครับ
ใครจะขมขื่นไม่อยากร้องไห้แล้วในโลกนี้ พี่จะไม่ร้องไห้พี่
ใช่ไหมครับมีความสุขอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะพี่ว่าคนเราเนี่ย ถ้าคุณมีความสุขนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นยาอันประเสริฐเหมือนกันนะคะอ่า
ครับ ใช่แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับว่าผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เอส พี เซเว่น ผลิตภัณฑ์ชั้นนำคุณภาพสูง เข้มข้นเห็นผลไว ดูแลภายในจากภายนอกออกมาให้เราได้เห็นอย่างชัดเจน แล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณแอนมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณแอนนะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณนะ
จ๊ะ
ค่
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ